เหล้าทำให้ความดันโลหิตสูง Happy Birthday ครับพี่นวย
ก็รู้
เหล้าทำให้เป็นโรคตับแข็ง Happy Birthday พี่นวย
รู้ทั้งรู้
มันต้องอย่างนั้น
ก็ยังจะให้กันอีก ให้เหล้าเท่ากับแช่ง
ในวันนี้คือต้องการที่จะทนุบำรุงพุทธศาสนาเหล้าเบียร์เพียบ
หยุด มาดูกันช้าๆอีกที
งานบุญพุทธศาสนาเหล้าเบียร์เพียบ
คนละเรื่องเลย เลี้ยงเหล้าเบียร์ในงานบุญบาป กินเหล้าในวันทอดกฐินบาปหรือไม่บาป
บาปไม่บาปบาปไม่บาปบาปไม่บาปบาปบาปไม่บาปบาปไม่บาปบาปไม่บาปบาป
กฐินเมาเนี่ยมันเป็นกฐินบาป
บาปบาปบาป
ทอดกฐินปีนี้งดดื่มเหล้ากันเถอะ
อย่าปล่อยให้ต้นไม้ต้องร้องไห้ ขอเพียงน้ำใจคืนชีวิตให้พื้นแผ่นดินไทยอุดมสมบูรณ์ใหม่อีกครั้ง ปลูกต้นไม้ในหัวใจคนไทยวันนี้ สำนึกดีสังคมดี รีเจนซี่ สุราเป็นเหตุทะเลาะวิวาทและอาชญากรรมได้ในอรรถรสแห่งจินตนาการอมตะ รากฐานแห่งภาษาและวัฒนธรรมของชาติ วรรณคดีไทย ความงดงามแห่งภาษาไทยมรดกทางใจของคนไทยทั้งชาติให้โลกรู้ว่าเมืองไทยมีดี รีเจนซี่
แสงสว่างในจิตใจของผมเลยนะครับ
ใครปิดไฟไว้เนี่ย
ผมครับ
นี่เทียนพี่เหรอ
ผมครับ
นี่สั่งอะไรนะ
เป็ดพะโล้
ใส่เอาเปล่า
ทอด
ฮะ
เป็ดครับ
นก
วันนี้ผมมีอะไรให้นกด้วยนะฮะ
ไปร้านดีๆกว่านี้เหอะ
พร้อมยัง หนึ่งสอง
ลงทุนหน่อย จำบัตรกดเงิน
ผู้มีเกียรติครับเมื่อเจ้าบ่าวมาได้กับเจ้าสาวคนนี้ใครๆเขาก็ว่าสมน้ำหน้า
สมน้ำสมเนื้อ
อ๋อ เพราะเขาทั้งคู่เนี่ยก็ได้กันมาตั้งนานแล้ว
สี่ครับท่าน
ตอนนี้เจ้าสาวก็ได้ท้องแล้ว
อย่าประมาทกับกระดาษแค่แผ่นเดียว Double A
หน้าอย่างเธอเหรอ จะมาเป็นแฟนฉัน ไป
ครั้งหน้าเจาะจง Double A หนาวและพี่หนาวเหลือเกิน
หน้าหนาวนี้ไปเที่ยวไหนครับ
หนาวอย่างนี้ให้พี่ก็กอดได้ไหม หนาว
ลำปางหนาวมากลำพังหนาวกว่า
สามไว้รู้ไหมพี่หนาวเหลือเกิน
หนาว นี่เลย เสื้อกันหนาวแถมฟรีเมื่อซื้อแว่นตาที่ห้างแว่นท็อปเจริญ
หน้ามันทำไงดีคะ
หน้ามันก็ต้องปลูกมัน
หน้ามันเนี่ย ใช้ Smooth E Baby Face Scrub สครับไม่มีฟอง มีเม็ดบีบธรรมชาติ สกัดจากวอลนัทช่วยลดความมัน
เนียน
เอ๊ะ ใครเอาคีย์บอร์ดมาไว้ที่พื้นเนี่ย มันรองเท้านี่หว่า นี่คีย์บอร์ดนี่ อ๋อรองเท้าต้องอยู่ที่พื้น
ขอโทษนะครับคุณแม่ที่ทำให้สับสน กิโต้คีย์บอร์ดเวอร์ชันสองไม่ใช่แค่เหมือนแต่ใช่เลยอ่ะ
สองคนนี้อยู่บนถนนที่มีอากาศร้อนมาก ไม่เชื่อดูเด็กคนนี้ได้ ใหม่ฟิล์มกรองแสงโอโซนกันร้อนกัน ยู วี เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ให้ในรถเย็นสบาย
ดูนั่นนี่เสื้อขาวเสื้อขาวขาวจั๊วอยากจะขอเป็นแฟน
เจ้าเหรอ
พี่เขาฟังรู้เรื่องได้ไงอ่ะ
เข้าถึงกุ้งทุกคำ ใหม่คามี่ซุปเปอร์ชิมรสกุ้งเข้มข้นสองมุมสองฟรีโค้กสิบเจ็ดบาทที่เซเว่นอีเลฟเว่นถึงยี่สิบห้ากันยายนนี้
น้ำยาขัดห้องน้ำธรรมดา อาจมีปัญหากับคราบที่ฝังแน่น ใหม่วิกซอลกลิ่นเฟรชเบอร์รี่
ออกเถอะค่ะ
ขจัดคราบฝังแน่นไม่เปลืองแรงขัด ใหม่วิกซอลเรดกลิ่นเฟรชเบอร์รี่
Tiger Tiger
พลาสเตอร์บรรเทาปวดตราเสือด้วยสูตรเฉพาะจากตราเสือบรรเทาอาการปวดเมื่อยยืดหยุ่นได้ ขอแนะนำแผ่นปิดหลังบรรเทาปวดตราเสือ